บางคนก็ได้ได้ม่องเก่าได้ม่องที่ดินเจ้าของที่เคยทึกยึดนะได้ม่องเก่าก็ดีใจแห้งดีใจขึ้น คือได้ของของเก่าคืนมาเหมือนเป็นมรดกตกทอดมาเลยจ้ะ
เอาเสนอไปแปดร้อยสามสิบไร่ ที่นี่มันก็ให้สามร้อยหกสิบหกไร่ เจ็ดสิบแปดตารางวานาทีทันกินเขาก็ยังบ่พอเอาเรียกร้องต่อที่ว่าที่เหมาะสมที่ทำให้ทำนา ทำนารวมที่มันที่เป็นสภาพพื้นที่ อันนี้มาได้มันก็ว่าบ่ได้อย่างเดียว
คือตอนนี้เขาได้เป็นของเขาแล้วเขาก็ที่มาปลูกบ้าน แล้วก็มาเฮ็ดการเกษตร ผสมผสานนี่ละค่ะอย่างละน้อยนะ
ตั้งแต่พอแต่เมรุ่นปู่รุ่นยาเพื่อเข้ามาเฮ็ดอยู่นี่มาปลูกบ้านมาอาศัยอยู่ในนี่เลย ที่ว่าทึกออปมาขับไล่มายึดพื้นที่ที่อีทำสวนป่านะจากเป็นไฮเป็นนามาเป็นป่าไม้สักป่าอยู่ขา
คือแต่พ่อแต่แม่เขาก็เพิ่นพาเฮ็ด อยู่ตรงนี้มาโดนแล้วเนาะแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ย่าเพิ่นล่ะ บัดนี้เพิ่นมา เอาของเขาไปปลูกป่า เขาก็เลยพากันต่อสู้เขาก็อยากได้ที่ของเขาคืนมาค่ะ
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะมีการชุมนุม ชุมนุมอยู่หน้าสวนป่าขอนสั้น สามวันสามคืน ที่เสนอข้อเสนอกันก็เลยมีผู้ว่าราชการจังหวัดลงมารับเรื่อง รับเรื่องไป แก้ไขปัญหาให้แต่ปัญนั้นก็ยังบ่แล้ว คือว่ามียังบ่มีเกิดขึ้น
ไปชุมนุมอยู่หน้าอำเภอเดไปชุมนุมอยู่ทำเนียบแดงสินะอันที่จริงจังเลยก็คือสิบสองปีที่จริงจังก็คือเดินขบวนเฮ็ดย่างเดินเข้ากรุงเทพยังจะสิบสองปีเนี่ยปีที่สิบสอง ตอนนี้ก็คือได้คนละสองไร่ก็บางคนก็ปลูกถั่วดินปลูกงา ปลูกคาปลูกกล้วย อืมแล้วก็ตอนนี้ก็ปลูกข้าว
ปลูกบ้านเนี่ยเพราะว่าเราบ่มี ที่อยู่อาศัย แต่แต่ก่อนเราก็ แบบอาศัยเพิ่นอยู่เนาะแล้วก็มาเฮ็ดการเกษตร ผสมผสานนี่ละค่ะอย่างละน้อยนะ
ผมเป็นจำเลยที่หนึ่งกับพวกมีคดีความข้อห้าบุกรุกที่ของรัฐไม่ได้รับอนุญาตโอ้หลังจากนั้นมาก็ได้ไปศาลอยู่ตลอดเลยป่ะนะ เราก็ต้องมารวมกันคิดว่าเอาเฮ็ดให้เราปฏิรูปที่ดิน หน่วยประชาชนเห็นได้ มันเป็นว่าเรา ไปแบ่งปันกลับคืนยึดได้แล้วบ่แม่นทั้งนั้นครับ มันต้องมีแผนต่อไปว่า เราอยู่ร่วมกันโดยสันติสุขให้ได้